นั้นจิตมโนวิญญาณเนี่ย ดังที่พระองค์เปรียบลำแสงเนี่ย นะแสงส่องไปกระทบฉากเกิดรอยแสงขึ้นมา แล้วรอยแสงเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ต่อไปยาวนานต่อไป นะ
จิต
ระหว่างลำแสงที่กำลังพุ่งไปกระทบฉากเนี่ยช่วงนี้เรียกมโน พอลำแสงพุ่งกระทบปุ๊บเกิดรอยแสงเรียกว่าวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้ง และวิญญาณที่อยู่ต่อเนื่องกับฉากไปนานไปนานไปเรื่อยๆอันนี้จิต นะ มันก็คืออันเดียวกัน แต่อยู่คนละจังหวะคนละสถานะ สถานะที่ยังไม่กระทบฉากคือมโน ซึ่งช่วงนี้พระองค์จัดให้อยู่ในสังขาร สัตตานังกำลังปรุงแต่งมโนเพื่อความเป็นมโน นะ ตรงนี้จะอยู่ในพระสูตรที่พระองค์อธิบายเรื่องนามรูป นะที่แตกสังขารออกเป็นสามส่วนคือ เจตนาผัสสะมนสิการ นะ นั้นเจตนาผัสสะมนสิการ กำลังจะไปเป็นเจตนากำลังจะไปเป็นผัสสะกำลังเป็น มนสิการ มนสิการมนะคือใจกาลีกาละคือการกระทำ ใจมีการกระทำคือกำลังพุ่งไปละเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไป นะ พอกระทบปุ๊บ แสงเกิดขึ้นทันที นะเกิดแสงขึ้นคือเกิดกิริยาที่รู้แจ้ง รู้แจ้งว่า ฉากนี้คืออะไร คือรูปหรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขาร นี่ เกิดการรู้แจ้งขึ้นในสี่ธาตุนี้ พระองค์จึงเรียก อีกอย่างว่า เป็นการก้าวลงสู่ นามรูปนะ หรือว่านามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้ว นี่อย่างนี้ ดังนั้นตัวเหมือน ตัวเหตุใหญ่เลย คือเรื่องของวิญญาณ นะ ตัวถ้าเราลงรายละเอียดไปอีกนิดนึง ขั้นตอนของมโนเนี่ยมันกำลังปรุงแต่งเนี่ย พระองค์ยังไม่บัญญัติความเป็นสัตว์ด้วยซ้ำมาบัญญัติความเป็นสัตตานังเนี่ย ตรงที่ แสงปรากฏขึ้น คือวิญญาณ นะ และวิญญาณที่รู้ต่อไปเป็นจิตเนี่ย นะ ความเป็นสัตว์ก็สมบูรณ์ขึ้น สมบูรณ์ละ